ทั้งช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เอาปูมาแล้วอีหลี
ปูมาในควนอากาศ
รูปหนวดแล้ว
โอ้ยอย่าไปเหยียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปูอย่าลุยไฟปู
อย่า
ปูอย่าลุยไฟ เลียดตัวล่าง
ปูไปจังไหนมาจังไหน
เลียดตัวล่าง
ปูไปจังไหน
เลย หามุมมาได้
ช่วงจะสายเลยบาดมาเลย มาแล้วปูบาด
นาน แม่นแล้วบาดนี้
เด้อปูมาแล้ว เอาให้ปูก่อนเด้อก่อนนะ
อ่ะมวนก่อนปูมวนก่อน ฮะเฮ้
มวนมาเด้อปูเด้อมวนมาเด้อ ปูมวนค่ะ
เอาเลยปู
ปู ตาก่อนนะ มาค่ะเขียนปู
ฮะฮะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้
สมมติ
ปูขาวมาแล้ว
โอ้ยของไฟบุญ
เอาก็อยู่นั่งอยู่
จ้ะ
ปูไก่มากพี่น้องครับ
ปูมาแล้ว
โอ้เอานิมนต์เด้อปูเด้อ
จะติดจังหวะจะปู
เด้อครับช่อง
ฮะเฮ้
ตะการพารวย
ปู
พ่อสอพาโชค ช่อง พ่อ
พศพศ
ช่องพ่อสอ
ให้ห้าอยู่สิ
พ่อสอพาโชค
จ้ะ
ช่องพ่อนี้พารวยแม่รัตมณีชาแนล
ครับ
ช่องแม่ไล่พารวย
ครับสวัสดี
แล้วก็ช่องพี่ กีดพารวยด้วยครับเด้อ อันนี้ภูขาวเป็นว่าล่ำมันมีหอประทับหอประทับด้วยครับ หลายทุกช่องขอบคุณทุกช่องเลยครับ
ฮะเฮ้เฮ้ ปูมวนก่อน
ปูรับตรงนี้ละ
โอ้
คือร่ำหายแต่ปู
เป็นน้ำปวดเอวบ่ปูอันนี้มนต์ปู
เสียวสมมติเราบ่บานนี่ปู
ปูสิเอาสมุดแล้วบานนี้
อันนี้มนต์ปูนิมนต์
โอ้ยลูกหลานนิมนต์ปูเด้อ นิมนต์ปูเขียน โชคเขียนลาภให้ลูกให้หลานเด้อ
พี่น้องที่เตรียมสมุดประกาศ
เดี๋ยวไปกันเข้ามาไว้นี่เด้อ
โอ้ยอยู่ไสไม่กันเข้า
ปูสิไม้กันเท่ามา
ปักอยู่มื้อนี้ละ
โอ้ปูสิปักไว้นี้
ปักไว้นี้
เดี๋ยวเขียนเลขก่อน
โอ้เขียนเลขก่อน
เลขได้มาจังไหนเนาะปูเนาะ
ปูมาจังใดนี่งวดนี่ปูหอเฮือขี่เครื่องบิน
ปูได้
โอ้
ปูเหาะมา
มา
เลขตุ้มนี่ปูได้มาแต่ไสน้องวันนี้ ปูไปกองสลากมาแล้วบ่ครับ
แม่น
โอ้ไปกองสลากมาแล้วเพิ่นเอา
ปูไปกองสลากมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
9 1
โอ้091บ่
2 2
2 1
2 1บ่ปูเอาปูอ่านสุฟังแม่ปู
อ่านให้ลูกให้หลานฟังก็สิรู้เรื่อง
อันนี้เลขเก้าแล้ว
อุ้ย
29
29
อันนี้เลขตัวนี้เป็นปริศนานี่ตัวเดียวนี่
โอ้ไป
ปริศนาตัวเดียว
29
โอ้โหปูให้29
เอาพี่น้องเบิ่งเป็นตัวใดบาท
ฟังดีๆนะ
เอาพี่น้องฟังให้ดีๆเด้อ
กันเฮาเบิ่งเฮา
เดี๋ยวปูใหม่เดี๋ยวปูใหญ่แม่กันเท่ามันนี่ก่อน
เอานิมนต์ปูนิมนต์
โอ้สิแปลวไม้กันเท่าอยู่ไสนอกบาท
ใส่หน้าบ้านกระเท่าบ้านเอา
ปูไปง่ายไม่กันเท่าก่อน
ปูสิเสกมา
โอ้ปูสิเสกมา
โอ้ยจะเขียนตอนเสียงไม่กันเท่าได้บัด
เอาคุณเนี่ย
โอ้แต่
พอดีเลย
หาที่ปักคน
บรรยากาศก็ได้ บรรยากาศก็ได้พอดี
กันเท่าคนนี้ใส่นอกบ้านกันเท่าเนาะ
เอาให้ปูเสกมา
ไม่กันเท่าขึ้นใหญ่แต่ละปูวนหนาสามพุ่นบ่น่ะ
โอ้ไม้กันเท่า
อยู่หันบ่มองกันบ่เท่า
โอ้ปักไว้กันเท่าเพิ่นเพิ่นสิปักไว้
ไว้หน้าหอประทับเลย
เออปักไว้นะฮะหอประทับตัวนี้โอ้โอ้โอ้
โอ้นี่บ่ปูมองสิปักมากันเท่า
เพิ่นว่าให้ปักนี้
โอ้
ไม่ก้อนเท่า
เด้อบางทีบางที
จำไว้เด้อพี่น้องเด้อจำซอยกันอยู่ใกล้เสากลาง
กลางหอประทับปูแล้วไม่ได้สิปักไว้ให้ปูเด้อ
เอา โอ้ยขอละใหญ่กองน้ำบ่ทัน ปูใหญ่ ปูไปใหญ่อันไม่กันเท่าพี่น้อง
โอ้ เอาจำไว้เด้อแม่ได้
จำไว้ของนั้นเนาะ
ปู
ปูไปเอาไม่กันเท่าไปแล้วบานพี่น้อง
ปูอ่านตัวเลขที่ปูเขียนให้นะค่ะปู
นี่ตัวไหนแน่
0 9 1
091
9
โอ้29
แต่ว่าเลขเก้าทั้งหลังมีปริศนา
เราว่าปริศนา
แม่
เดี๋ยวให้ปูเหยียบให้สักก้อนแหม่ก็เป็นปูขาว
เฮ็ดจังไดล่ะปูบาดนี้เป่าพร้อมดิปูแต่เก่า
เออเป้าพร้อมเหยียบให้พร้อมไปแล้ว
นี่
เสียงทะลุมาเนี่ย
นี่ นี่
ปูก็เหยียบไปคักเนียน
อยู่คักแล้ว
อยู่แล้ว
นิ่งติ้งวะพี่น้องเอา
อยู่สั่งมั่ง
เอาเสร็จไป
ลูกหลานจะได้เลขอันอีก
เอาเลขอันบ่มีบ่ปู
เลขอันมีบ่งวดนี่ปู
เขียนข้างๆก็ได้ปู เด้อเลขอันให้ปูเขียนอีกก็ได้เด้อ เขียนอีกเด้อ
อันย่ำใดออกย่ำนั่นพี่น้องครับ
เออเลข
เบิ่งตัวอันเด้อพี่น้องอย่าลืม
อันคืออันตัวน้อยตัวน้อยไป
อันอยู่ในวงกลม
ไว้
0
หือ
ยังอีกเนาะบาด
เก้า
109
เลขเก้าเด้อ
โอ้109ตัวเก้า
ผู้เขียนเป็นเลขสี่เป็นเลขแปดคือ
ปูเขียนที่เป็นเลข8 ซื่อ
เป็นเลขแปด
จริงอันนี้เลขเก้า
ปริศนาอีกแล้ว
เลขเก้า
แม่น
109อันนี้เป็น091เออสองตัวได้ปูบัดนี้
มันสิประมาณ089ตีเนาะบัดนี้
สองตัว
7ชัดเจน
มองหันเขียนหยังเนาะบัดนี้70
70
นี่พี่น้อง
โอ้เลขอันโอ้
เอาปูเป่าไว้ให้เรียบร้อยครับพี่น้องเยียบ
นี่ นี่
เลขอันนะปูจะลูกใหม่ไหมลูกบัดนี้
เอาเต็มเต็ม
ปูไล่ให้ลูกหมานไหมลูกเลขอัน
091
091
9 10 9 70
โอ้
เลขอันบ่ปูหัน
เลขอันก็109อีก
แม่นสองตัวนี้เลขอันอันนี้เลขปู
โอ้
โอ้เลขปู091บ่ครับ
แม่
อันนั้นปูว่าปริศนา29
อันปริศนานี่มันหยังน้อปูหั่น
21ก็ได้
ตัวปริศนาที่ปูเขียนไว้หันมันหยังครับ อ่านให้ฟังนะครับ
ปริศนา
เก้า
เลขเก้า
เลขเก้า
เป็น29มันบ่ปู
ปริศนา
เอาไม่นี่
แล้วมันบ่ปู
โอ้จิมอนเหรอเด้อบัดนี้
ม่วนเหรอบ่ปูเดี๋ยวนี้
ม่วนแล้วปูบัด
ปูจะไปกองสลากบ่
แม่น
โอ้ปูสิไปกอง
สาธุสาธุ
เด้อพี่น้อง
พระเจนให้ปู
เนาะ
เอาไม้กันเท่าเสียบไว้ให้ปูโลดเนาะ
เอาเดี๋ยว
ปู่ขาวเมืองลาว แต่ว่าพี่น้อง FC ฟังดีๆ ปู่เว้าน้ำพร้อม
เป็นปริศนา
อันนี้ลายมือนะครับ
โอ้เสียบไว้ให้ดอก
091หรือสิ
จำไว้ดีๆเด้อนะเฮ็ดไว้แล้วนะครับ
29 ครับ
เออแต่ว่าหนึ่งเป็นปริศนาแล้วว่าเนาะ
อีกแล้วแม่เฮ็ดมาถึงออกเลข
เออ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 เฮ็ดมาให้
แต่ตามเขาเบิ่งกับว่าเป็นเลขหนึ่งอะเนาะ
เนาะแต่ว่าปูว่าเลขเก้า
หนึ่ง
ปูเฮ็ดเป็นปริศนาปูว่า
โอ้ยขี้
เพิ่นพันว่า29ว่านี่ปริศนาเด้อว่าซั่นแต่ว่าคือเลขหนึ่งก็เลยเขียน21ให้ซะดอกโอ้ยลืมเขียน60
60 ล้านเลย
ลืมเขียน
กูจะ
ให้ลูกให้หลานได้หลายๆก็เก่าเด้อมันเหลืออยู่สำนีได้บัดนี้เงินมันนี่เห็นบ่ปูต้องปัดไอ้เมตตาอีหลา
วันที่30
วันที่30นี่
ไป
มันมีเหลือซ้ำนี่อันนี้ไปก็ซื้อกับเขา
เออได้200แล้ว
บ่แน่เด้อครับเด้อ
091มันกระตุกกันกับเลขทะเบียนรถไม่ได้คือเก่าไม่รัดเนาะ
จ้ะ
หนีบ่ไก่091อีกแล้ว
อืม
เลขไม่ขี้มิ่นกับ10
ที่แรกว่าแม่นสิบ่มาค่ะ คุณผู้ชมก็
มาอย่างกระทันหันเลย
กับบ่
เลขอันกับ109
เสื้อก็อย่าลบหลู่เด้อค่ะ พี่น้อง FC เด้อ
กับ70กับเลข
แม่นบอกจังไดก็บ่เฮ็ด
พี่น้องวัน
เนาะค่ะแม่นบอกจังไดก็บ่เฮ็ดตัวตนของเพิ่นคันสิบ่เฮ็ดนะอันนี้ก็คือปูมาอีหลีจริง ๆ ก็เป็นตะเงิดอยู่ เป็นคนละคนไปเลย
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
ค่ะ คนละคนไปเลยนะคะ นี่เพิ่นมากกระทันหันเลย มาเขียนให้091บัดนี้อัน29 21นี่เป็นปริศนาอยู่ไสหือลายมือเพิ่น ใส่นอลายมือปู่
เดี๋ยวนำมาไม่ไล่
จิต เอาลายมือปู่มาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ เอาบ่ต้องสีก บ่ต้องสีก
มาไม่ไล่แล้วเสียไว้
อ๋อ เหรอ มา เอานี่คือลายมือปู่แล้วบาดนี่ นี่เป็นปริศนาอีหลี อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวปู่
ครับ
เลข 2 กับปริศนาอยู่เด้นั่น
เนาะ
ของน้องเบสนะครับ โอ้ เดี๋ยวเขียนน้องเบสให้ครับ
2 9ก็ได้
เป็น
ใช่ มีหก
แต่ว่าแล้วว่าอีหยังก็ 60 อีหยังก็
60 ล้าน
60 ล้าน
ค่ะ
นั่นแม่
เขียน 60 ลงนำเนาะ
แม่น เขียน 60 ลงนำ
เออ เขียน 60 ลงนำเลย
ต้องเลขปู่
อัน 2 2 แต่เฮาว่า 21 ปู่เพิ่นว่า 9 ปริศนาเด้อนี่ว่าซั่น
ติ
เลข 9 เพิ่นมันวนคือเลข 1 ไทย
แม่นนะ 60 นำ 60 นำ เพิ่นว่า 60
เอา
เขียนแล้ว
เนาะ บ่เขียนได้นี่
บ่
มันสิลืม
ของแม่รัฐเขียนแล้ว
60 ล้าน
เขียนตัวใหญ่
60 ล้านปู่ให้ว่าซั่นเนาะ
จ้ะ
ปู่ให้ มันค่อยสิได้รู้นำ
จ้ะ
ตามมา 60 คำเว้าเล่า
นี่คือลายมือปู่ เลขอันนั้น 109 กับ 70
เมื่อกี้นี่เป็น 8 ก็ได้ทีแล้วว่ะ
ค่ะ เบิ่งจังหนึ่งเป็น 8 ก็ได้ เป็นเลข 9 เด้อนี่ บ่แม่นเลข 8 ว่าซั่น
เออ
อยู่ดีๆ นั่นน่ะ
อยู่ดีๆ เนาะ
เขียนเองเว้าเอง
อืม
เนาะ แม่นไรเนาะ
ได้เลข 9 ได้ไปที
เพราะว่าหัวเก้ามันจอดกัน
มันจอดกันเนาะ มันคือเลข 8 เนาะ
จ้ะ
ก็บ่แน่เด้ค่ะ มา 108 ก็สิฮ้อง
เพิ่นโหลดว่าบ่แม่นเลข 8 เด้อ ว่าซั่น
ปู่เขียนเลข ปู่ว่าสิเขียนเลข 9 แต่ว่าปู่เขียนเป็นเลข 8 มันเป็นเลข 8
เออ
ปริศนาอยู่เด้อค่ะ
ปู่ว่าสิเขียน 9 มันเป็น 8 ติ
เออ
แม่น หัวเลข 9 มันมาจอดกัน
เพิ่นก็ให้
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือลายมือปู่ให้เอฟซีเพิ่นไปพิจารณาเอา
แม่นอยู่
หาเพิ่นไปแปลไปตีได้ ปริศนาปู่ว่าซั่น
109 ก็เลขไม่ขี้ 109 ก็ตรงกันนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ 091
อ่ะ บาทนี่
เอาล่าแม่ไล่
อ่ะ